คือเก่า
<laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า คือเก่าเหมือนเดิม อจอสินพี่น้อง ตำส้มผัดหมี่ขั่วจิ้งหรีด
ผัดหมี่
ผักบ่มีจักเส้น
เออ
บอกให้เจ้าเอากระถินก็บ่เอา
ลืมข้าวสนะบ่บอก คันบ่เตือนนี่สิลืมทันทีเลยเด้ เข้าห้องไวบ่คัน
ตำใส่บักกอก
เอามันไม่เข้าใช่ไหม
บ่จ้ะ
กินได้ออกนี่นะ โอ้ย
เอาในดอกแบบเลย ผัดหมี่นี่เด้
โอ้ย บ่อิ่มคือเขาเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย เลี้ยงหยังกัน
ฮะ
เอาตำส้ม มันบักกอก เนื้อเดียวคือส้มดีครับ น้ำบักขามนะพี่น้อง ไม่ต้มหิวเขา กินคือตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ย จำบ่ได้เด้อ ไปโรงเรียนน่ะ
ผัดหมี่กับตำบักหุ่งจ้ะ
แต่ว่าผัดหมี่เขาคุยจ้ะ เนาะ
ตำบักหุ่ง 2 บาท ใส่ถุงหูหิ้ว ผัดหมี่ 5 บาท
ได้ซ้ำนี่วะ
แล้วก็ไปส่งเลยกัน กินสามสี่คนจริงๆ แซ่บหลาย เอามือลุยเอา ลุยเอา หมดแล้วบ่แล้ว กัดก้นดูดอีก
กินหยังก็แซ่บ เป็นเด็กน้อย
ตำบักหุ่งปรากฏว่าแซ่บแซ่บ
คือเพียบ้านเขาน้อยๆ มา มาเด้อจ้ะ
เนาะ
มันก็ตักยากแล้วก็
เป็นยังไง
ส่วนใส่อันนี้ไป
โอ้ย
ไปให้เอามือหยุมค่ะก็ส่วนแล้วเนาะ
บ่หยุมเด้ มือดำ ล้างบ่ออกไปซ่อมรถมา
ว่าสิผัด มีสีชมพู ฮะ ใส่ซีอิ๊วดำอยู่แล้วว่ะ
ก็บ่เอาอันเส้นขนมจีนผัดลองเบิ่งเนี่ย
ผัดกระแซ่บของอันอีนางทิพย์ ยายหนิงว่าสิต้มนะ ต้มคือต้นข้าวเปียกคืออันอหย่างวะ ข้าวเปียกยวนจ้ะ เจาะสินพี่น้องจ้า
แต่ตัวไข่มันนะ ตัวไข่นี่ไอ้อันว่าบ่กินเลย
ขี้เดียดไข่
บ่กินตัวไข่ กินตัวมันบ่ไข่ แล้วบีออกแล้วว่าคือจั่งนั่น อิหยังก็
หนอน
คือจั่งหนอน
แดดดีครับ ซักผ้าห่ม นำหาถุงเท้า ถุงเท้าบ่เห็นข้างหนึ่ง
มันใส่
เข้าไปปั่น
เห็นไปเห็น
มันนั่นติดอยู่หม่องแอบๆ มันข้างๆ นะ ไปเปิดเบิ่งอันถัง ค่อยเห็น มีไผปั่นผ้า
วันจันทร์เนี่ย
ว่าสิเตี้ยงแต่เมื่อวานเนี่ย บ่ไกล ฟังข่าวแล้วพี่น้องจ้ะ สถานการณ์โควิดตอนนี้
แย่
สมุทรสาคร สิได้กลับบ้านบ่บุพี่น้อง อยู่ทางพุ้นก็ได้
สมุทรสาคร กรุงเทพฯ เขาบ่ได้เอามาให้ออก ไม่ให้เข้าแล้ว ล็อกดาวน์แล้ว
ว่ามันสิไปขนของซอยลูกก็บ่ว่าง ก็พอดีบ่ได้ไปเนาะ เสาร์อาทิตย์ว่างั้น
ฮอดปีใหม่ก็เลื่อนหมด
ซอยกันพี่น้อง
เขาย้านไปแพร่อยู่ทางภาคอีสานได้ที่ไหน
มันเป็นตลาดอาหารทะเล มีโรงงาน
เป็นตลาดกุ้ง
เมียนมา
บางทีเนี่ย ซุมอีสานบ้านเฮาก็สิ
หลาย
กลับบ้านไปซื้อกุ้งซื้อปลาไปกินปีใหม่เด้
ค้าขายอยู่หั่นเนาะ เฮ็ดงาน
บ่แล้วซุมเฮ็ดงานแหน่เดี๋ยวไปซื้อกลับไปกินปีใหม่นะ
โรงงานหลายเด้อพี่น้อง
ที่นี่ไปซื้อแล้วก็สิติด บ่มีอาการก็สิไปกลับไปอยู่ กลับไปบ้าน ติดอยู่บ้าน
เขาเจ้าล็อกเลย บ่ให้ไป บ่ให้ออกจากสถานที่อะ
ก่อนนั่นแหล้ว ก่อนที่สิล็อกนั่นแหล้ว ก่อนที่สิตรวจพ้อ
ผู้ที่สิไปก็คือสิไปดอก
นั่นล่ะ ติดไปนำเด้อ
แต่ว่าเมื่อล็อกดาวน์มานี่ก็เขาสิบ่ได้ไป ขนาดแถวกระทุ่มแบน อิหยังก็ เขตติดต่อกับกรุงเทพฯ แหม
จ้ะ
เขาเจ้าก็มีการปิดโรงเรียนแล้วเด้
แล้วเฮาไปซื้อนี่แหล้ว เฮาไปซื้อเขาเจ้าว่าทันตรวจพ้อหั่นบ่ ไปซื้อ ซื้อกลับบ้านไปพุ้น บัด 14 มื้อมาตรวจพ้อ เฮาบัดติดไปนำแล้วนี่นะ ซุมสิกลับบ้าน
ดูแลรักษาเจ้าของเอาละ กักตัว อย่าไปใกล้หมู่ คนในครอบครัว คือยังเต้ากับหนิง อยู่นำกัน ติดคือเก่า กินน้ำกินท่า พร้อมแผ่ไว้
เป็นหยัง
กับคนในครอบครัว ติด มันก็เลยติดต่อๆ กันไป แล้วก็อยู่ทางใต้ก็ลักลอบเข้ามา จากอันทางผ่านธรรมชาติเด้อ เขาเจ้าว่า ลอยเข้ามาแหม ใส่แมส ล้างมือดุๆ กินร้อนช้อนกลาง แล้วก็ช้อนกลางด้วยจ้ะ ยายหนิงมือหยุ่ม ก็มีแต่ว่าบ่ให้ตื่นตระหนกตกใจ ทุกคนช่วยๆ กัน ดูแลรักษาเจ้าของ กินให้มันอิ่มดิ แทนเขาไปเลยเนาะ แต่ยังว่าผัดหมี่กับตำส้ม
เนาะ อิ่มอยู่แล้วเนาะ
มันมีถามหาข้าวอยู่ไหม
ตอนนั้นบอกช่องเลยค่ะแม่อยู่
หิวจ้ะ
<laughs>
มาฆ่าแม่ละ
มันจ้องขาแม่ก็ย้อนเห็นข้าวน้อยนี่แหละ อันนี้ก็เห็นบ่มีข้าวนะ เห็นบ่มีข้าวย้านบ่อิ่มซั่นเด้ ได้ถามหาข้าวนี่
มันบ่มีแอกนี่ละ บ่มีแอกฆ่าแม่ดอกเนี่ยนะ
บ่มีแอก
ค้อนติ ค้อนตีตะปูน
สากเนี่ย
สากยายหนิงฟาดบาดเดียวพี่น้อง ได้ไปนอนอยู่วัดแท้ สากใหญ่ข้างเหงาอ่ะ ใส่มังกรงอนเจ้าต่อ ไปเบิด
เมื่อเราอิ่ม
ย่านถืกแอกตัวเนี้ย เตรียมตัวพี่น้อง จักหน่อยละ พวกเมืองศรีไปส่ง สถานการณ์อยู่ระยองก็ปกติ แต่ว่ากับเจ้าของตลาด เพิ่นก็บอกว่า ช่วยๆ กัน ร่วมมือร่วมใจคือเก่า ล้างมือบ่อยๆ มีจุดคัดกรอง ใส่แมส เอาผัก น้ำกรุบกรอบ
อ๋อ มันก็ชิมเหรอ
ใส่จะคำบ่ เอาไปจะคำ ปากเริ่มไข้เนี่ย ไข้แน่ กินยาหลายก็ออกฮ้อน แพ้ไป
อิ่ม
อ่ะ ม้วนก่อน
เช็ดปากเช็ดคางกัน เรียบร้อย
มันจะคำ
แล้วไปอีกหนึ่งมื้อ
เอาเข้าบ่
บ่
เอาสิหุงให้นะ บ่คิดว่าเนาะ
บ่ เดี๋ยวมันมาดีๆ นะ
เช็ดชู่มานำเนาะ
เดี๋ยวเช็ดชู่เลย เช็ดชู่สิ
เอามาเช็ดศพ ดึงมาในวัด มันจะย้อยแล้ว แซ่บพี่น้อง แช่มันโดน เส้นมันก็เป็นเส้นเท่าใด ขอบคุณเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ติดตามรับชม กบเมืองศรี ยายหนิงพาชิม เฮ็ดหยังกะเบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะ <laughs> อจอสินคือเก่า กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ